วันที่เธอสิ้นหวัง หมดกำลังใจ อยู่คนเดียว วันที่เธออ่อนล้าวันที่เธอเสียใจ วันที่เธอร้องไห้ วันที่ไม่มีใคร วันที่เธอท้อใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ ฉัน ยังยืนเคียงข้าง มันอาจจะเหน็บหนาวและอ้างว้าง เราจะก้าวไปด้วยกัน ผ่านพ้นคืนและวัน เพื่อวันของเรา
การเปลี่ยนแปลงใดๆในแง่ของเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการเปลี่ยนแปลงจากข้างในของตัวเอง ซึ่งตัวเองก็จะมีความ มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง การเปลี่ยนแปลงในการ ดื่มสุราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรามีความตั้งอกตั้งใจเต็มที่ทุ่มเทกับมัน มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้จากภายในของตัวตนของตัวเอง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพแวดล้อมที่อยู่ข้างนอก ซึ่งได้แก่ครอบครัว ซึ่งครอบครัวก็มีความสำคัญในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นคนที่ ใช้สุราหรือแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าหากมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คนที่อยู่ข้างนอก เช่นครอบครัว คนที่ใกล้ชิดจะต้องให้การสนับสนุนส่งเสริม อำนวยความสะดวกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับ
วันที่เธอสิ้น หวัง หมดกำลังใจ อยู่คนเดียว วันที่เธออ่อนล้าวันที่เธอเสียใจ วันที่เธอร้องไห้ วันที่ไม่มีใคร วันที่เธอท้อใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ ก็พอ ฉัน ยังยืนเคียงข้าง มันอาจจะเหน็บหนาวและอ้างว้าง เราจะก้าวไปด้วยกัน ผ่านพ้นคืนและวัน เพื่อวันของเรา
ในฐานะที่เป็นพยาบาล แล้วก็ทำงานเรื่องยาเสพติดมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมคนอื่น คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกคนมีส่วนที่จะสนับสนุนให้คนคนหนึ่งสามารถเลิกสุราได้ โดยที่ทุกคนไม่คิดว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ มันเป็นเรื่องที่ เราต้องช่วยกันนะคะ สร้างสังคมที่มันสนับสนุนให้มีการลดการดื่มได้ เพื่อให้เขาได้กลับมามีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว มีเรื่องของหน้าที่การงานได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันค่ะ
เรามีรูปแบบที่เหมาะสมคือกลุ่มฮักครอบครัว เพราะนั้นเนี่ยการจะขับเคลื่อน กลุ่มฮักครอบครัวให้ดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จโดยชุมชนแล้วเนี่ยก็จะต้องมีกลไกขับเคลื่อนงานในชุมชนค่ะ ซึ่งเราให้ความสำคัญกับสามเหลี่ยมขับเคลื่อนงานก็คือ ผู้นำกระบวนการกลุ่มนะคะ แล้วก็ฝ่ายบริหารจัดการอีกฝ่ายหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือฝ่ายอำนวยการค่ะ ซึ่ง3ฝ่ายนี้จะผนึกกำลังกันมาจากกลุ่มคนที่มีความหลากหลาย มาจากผู้นำมาจากจิตอาสาในชุมชน แล้วก็ร่วมกันเนี่ยขับเคลื่อนงานโดยใช้รูปแบบกลุ่มฮักครอบครัวที่ทางสมาคมฮักชุมชนเนี่ยได้พัฒนาขึ้นค่ะ
ใจต่อใจ มือจับกันไว้ ฝันที่ว่าไกล ก็ใกล้เข้ามา ขอเพียงมีใจ มั่นในศรัทธา ฝันอันแรงกล้า ต้องเป็นของ เรา